เข้าที่ข่าวของเราเลยดีกว่าค่ะ ก็เป็นซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บนะคะ ที่ได้พระเอกนางเอกคู่จิ้นแห่งเอเชียอย่างไมค์ พิรัชต์แล้วก็ออมสุชามาประกบคู่กันอีกครั้งค่ะ ภายใต้การอำนวยการสร้างของผู้จัดสุดหล่ออย่างอนันดาเอเวอริงแฮมนั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้เขาก็ได้มีการรวบรวมแฟนคลับ มาร่วมชมซีรีส์เรื่องนี้ในการออกอากาศครั้งแรกด้วย บรรยากาศจะจิ้นจะฟินขนาดไหน เรามีภาพมาฝากค่ะ
พระนางคู่จิ้นไมค์ พิรัชต์และออมสุชานำทีมนักแสดงรวมไปถึงแฟนคลับจากซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บมาเริ่มฉลองกับการออกอากาศตอนแรก ทั้งยังดูซีรีส์ดาบพร้อมหน้าพร้อมตากันทางช่อง True for You อีกด้วยท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นกันเองแบบสุดๆทำเอาหลายคนออกอาการฟินไปพร้อมๆกับความมุ้งมิ้งน่ารักสดใสของตัวละครส่วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักก็งานนี้ทีมนักแสดงนำจากซีรีส์สุดฟินแห่งปีทั้งไมค์ออมเต๋ารวมไปถึงผู้กำกับและนักแสดงท่านอื่นๆเผยว่า รู้สึกตื่นเต้นและเป็นปลื้มสุดๆที่ได้รับ feedback ดีเกินคาด เชื่อว่าต้องโดนใจแฟนๆแน่นอน
ตอนที่เราทำเราก็ไม่เห็นว่าว่ามันเป็นยังไงเวลามีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันนี้ได้ดูแล้วก็ เราเป็นคนที่เล่นเองแล้วเรายังอยากดูต่อเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ happy ค่ะ
รู้สึกประทับใจครับผมก็คือ ทีมงานทุกคนทำได้ดีมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กำกับตัดต่อแสดงแล้วก็ทุกอย่างนะครับก็มันก็ออกมาเป็นผลงานให้เราได้เห็นก็รู้สึก ตื้นตันใจดีครับผมฮะ
หนุ่มหล่อสุดเย็นชาเขา
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บก็ต้องติดตามชมทางช่อง True for You ทุกวันจันทร์และอังคารเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
จากการ์ตูนญี่ปุ่นที่โด่งดังไปทั่วโลก
นี่พูดเลยนะคะว่าแค่ดูตัวอย่างเนี่ยยังรู้สึกจิ้นจนอยากจะฟินแบบอยากจะจิกหมอนมากๆ เอาเป็นว่าติดตามกันได้นะคะ คืนนี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะหนึ่งทุ่มทุกวันจันทร์อังคารทาง True for You ค่ะ